Når du skal af.
ไป สถานทูตด้วยกันค่ะ
Please keep an eye on your belongings and remember to take them with you when you leave the train.
ไปสถานทูตไทย ในเดนมาร์ก ชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ รถไฟนะคะ ชมบรรยากาศนอกเมืองค่ะพี่ๆเพื่อนๆ น้องแก้มสวัสดีจ้า ขอบคุณนะจ้า ทีมงานช่างขอบคุณค่ะ ทีมงานช่างไม่ต้องค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆค่ะ เรือค่ะทุกคนใหญ่เลยค่ะ แถวนี้ก็คือที่ลูกทำงานนะคะ ขอบคุณค่ะ
Nordhavn. Her kan du skifte til bus og metro.
หันษา ขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะทุกท่าน
Change here for buses and the metro.
ไปสถานทูตไทยด้วยกันค่ะ นี่ก็เป็นทะเลนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ คุณคำสายสวัสดีนะคะ ทักทายกันนะคะ เพราะว่า แอดมีโทรศัพท์เครื่องเดียวค่ะ เครื่องที่ถ่าย ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ต้องขอโทษด้วยนะคะ นั่งรถไฟเที่ยวในเมืองเลยค่ะ ไปสถานทูตค่ะ เพราะว่า ไปทำธุระก่อนจะกลับไทยนะคะทุกคน เจอกันได้นะคะ อันนี้ก็บ้านเมืองเขารถก็เยอะนะคะทุกคน แต่ก็ ติดมั่งไม่ติดมั่ง เป็นทุกประเทศนะคะ ท่าเรือนะคะ สวยงามค่ะ รถไฟสวนนะคะ
Svanemøllen. Toget her kører mod Hillerød.
อีกป้ายหนึ่งนะคะ รถนี่รถช้าค่ะสาย A ถ้าสาย E จะเร็ว สาย A นี่จอดทุกสถานีนะคะ เจ๊วาสวัสดีค่ะ น้องแพรวาสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็ในรถไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่นั่งสบายค่ะ แต่ก็ไม่ต้องไปนั่งเบียดกับใครนะคะ คนไม่เยอะ ตอนที่โรคระบาดนั้นเขาก็ที่นั่งอย่างนี้นะคะ มันนั่งคู่ค่ะ แอดนั่งนี่นะคะ ก็นั่งได้ 4 คน ข้างละ2 คนนะคะ ก็ป้ายหน้าแล้วนะคะทุกคน ไปเที่ยวกงสุลก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ต้องเดินย้อนกลับมาลงจากสถานีรถไฟแล้วต้องเดินย้อนก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เดินจากสถานีก็ประมาณ 10 กว่านาทีนะคะ 10 กว่านาที 20 นาทีประมาณนี้ค่ะ ไปเที่ยวเมืองไทย <laughs> ดีใจ <laughs> ดีใจมากเนี่ยต้องเดินมานี่นะคะ ทุกคนต้องเดินผ่านนี่แหละอันนี้ต้องเดินผ่านนี่กงสุลอยู่ข้างในค่ะ ไอสถานทูตไทยนะคะ ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่า เพราะว่านานมากแล้ว ไม่เคยมาเลยนะคะเนี่ย นานมากแล้ว ไม่รู้จะจำซอยได้หรือเปล่า <laughs> เดินเป็นเพื่อนกันนะคะทุกคน ไม่รู้ซอยไหน มาอยู่เดนมาร์กก็หลงนะคะเนี่ย <laughs> นี่สถานทูตอะไรคะเนี่ยธงชาตินะก็แถวนี้ก็จะเป็นหลายๆสถานทูตนะคะ จะอยู่โซนนี้มาก อยู่เดินไปเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะทุกคน
Hellerup. Toget her kører mod Hillerød.
<laughs> ถึงแล้วค่ะ
Toget standser ikke mellem Hellerup og Lyngby.
ลงค่ะ
Her kan du skifte til bus og andre tog.
นี่นะ คะ
Change here for buses and other trains.
ประตูที่ นี่เขาก็จะกดนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนสถานีนี้สถานีใหญ่นะคะ อันนี้ก็ ทางไปนี้ก็จะไปบ้าน จะกลับไปบ้านนะคะ กลับไปที่อยู่ ที่พัก เราก็จะ เช็คเอาท์นะคะ เท่าไหร่ 30 โครนค่ะ สั่นไหมคะทุกคน ใช้มือถือนะคะ ลูกถามว่า ให้มาส่งไหมแม่ ไม่ต้องมาเอง เพราะว่าไม่ได้ทำงานนะคะ เมื่อวานทำได้2 ชั่วโมงค่ะ เมื่อวานเนี่ย ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ขึ้นบันไดนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่รู้รถเมล์นี่ก็ไป รถเมล์นี่ก็ไปได้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าสายไหนไม่เคย ไปค่ะทุกคน ก็จะเดิน มาหลายรอบก็จะเดินนะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็ ทักทายกันนะคะ เพราะว่าแอดนั้นไม่ได้อ่านต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ เพราะว่าเดินด้วย ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดินไปสถานทูตด้วยกันค่ะทุกคน ดูค่ะเขาก็ก่อสร้างนะคะ หนาวก็หนาว เดนมาร์กนี่เป็น ประเทศที่ ก่อสร้างมากที่สุดไม่ว่าหน้าหนาวหน้าร้อน จะมีหิมะหรือฝนตก ไม่รู้จริงว่า รถเมล์สายไหนไม่เคยขึ้นค่ะทุกคน มากี่รอบอะมา ประมาณ3 ครั้งที่อยู่เดนมาร์ก20 กว่าปี มา3 ครั้ง ตอนที่ยังไม่เลิกกับแฟนก็มาส่งนะคะ แต่ว่าเลิกแล้วก็ต้องมาเอง สู้ชีวิตเองค่ะทุกคน ก็ไม่มีอะไรนะคะ มันเดินสวน เดี๋ยว วันนี้ขอสักครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ไม่รู้จะเดินถึงสถานทูตหรือเปล่าอีก 20 นาที โอ้ย ไม่ได้เอาขา กล้องมา พอถือแล้วมันสั่น ใช่ไหมคะทุกคน ดูต้นไม้เขาค่ะ ต้นไม้เขาสวยงาม แต่คนพูดขี้เหร่ <laughs> คนพูดขี้เหร่ ดูค่ะทำจริงทำจัง โอ้ย ถือยังไงอ่ะ ไม่ให้มันกระดุกกระดิก เดินช้าก็ไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่า <laughs> เขาปิดสถานทูตเที่ยงค่ะ ไม่ใช่ปิดเลยนะคะ ปิดพักเที่ยง จะเปิดอีกทีก็บ่ายโมงนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่านะคะ ตายแล้ว เขาทำโน่นทำนี่ ฉันจะเดินถูกไหมนี่ ดูค่ะ ทางนี้บ้านคนรวยนะคะทุกคน คนมีตังค์นะคะ บ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็สถานทูต <laughs> ซอยไหนเนาะอีตานี่ ข้ามถนนหมองใดนี่ เพิ่นกันไอ้นี่ ระแนงนี่ <laughs> จะวิ่งกล้องก็สั่น ขนาดไม่วิ่งยังกล้องยังสั่นเลย <laughs> สวัสดีนะคะ น้องแก้มใส ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามตรงนี้นะคะ มีรถมาไหม รถมาแต่เขาก็ขับช้านะคะทุกคน มาเดินทางนี้ ดูต้นไม้ค่ะ ดูดอกไม้ออกแล้วนะคะทุกคนดอกไอเนี่ย ดอกหญ้า ออกมาโอ้ยเดินทางนี้ดูค่ะทุกคน ตายแล้ว ทางโน้นสะอาดทางนี้เขาปิดไม่ให้รถวิ่งเดินได้นะคะ เขาทำ ถนนใหม่ คิดว่าถนนจักรยานหรือเปล่าคะ นี่สถานทูตอะไรคะทุกคน สถานทูตอะไรอ่ะ เอ้า Thailand Ambassador เหรอ โอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ใช่เหรอ นี่นะคะทุกคน Thailand Ambassador ร้อยใช่ Ambassador เอาตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้คงเป็นบ้านพักนะคะทุกคน ใช่เหรอ ใช่ ตรงนี้เป็นบ้านพัก เพราะว่ามันอยู่ข้างในค่ะ แต่ก็ไม่ได้มาหลายปีแล้วนะคะทุกคน นี่ ทำไมธงไทย มีอะไรอยู่ตรงกลางธงคะทุกคน หรือว่าตรงนี้ทุกคน ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ มีอีกซอยหนึ่งตรงนี้เป็นบ้านพัก ท่านทูตมากกว่า คิดว่านะคะ <laughs> แอดนันไม่ได้มานานนะทุกคน แต่ตรงนี้คิดว่าเป็น บ้านพักของท่านทูตนะคะ ต้องไปอีก เดี๋ยวถ้าไม่ใช่ก็กลับมาค่ะ อ้าว คิดว่าไม่ใช่อะไรพี่นัน <laughs> ใจเย็นๆอ่ะจริงๆนะ จริงๆนะช่าง เพราะว่า แต่เขาก็บอกว่าอัมเบอร์เซอร์คิดว่าเป็นบ้านพักของท่านทูตมากกว่า เพราะว่าพี่มามันต้องเดินเข้าซอย ที่ทำการอะที่ทำการอะ เดินไปอีกเดินไปอีก รู้เรื่อง <laughs> โอ้ยเนาะ เดินไปอีกค่ะ เพราะว่ามันต้องเข้าซอยไป ซอยหนึ่งแล้วก็เดินตรงไป ตรงเนี้ยแต่ไม่ได้สังเกตว่า บ้านท่านทูตอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ปล่อยเต้ หวัดดีนะจ๊ะ โอ้ยพี่ไม่ได้ดูโทรศัพท์นะ พี่เดินก็ พี่ต้องมองทาง ขอบคุณมากๆนะคะ เต็นท์แบบนี้จะเป็นที่พักนะคะ ที่พักคนงาน เป็นที่พักคนงาน โอ้ยบ้านหลังนี้ สุดยอดเลยอ่ะ สถานทูตมากกว่าค่ะ นั่นน่ะธงชาติอะไรคะทุกคน บ่ฮู้เด้อ บ่ได้เก่งภาษาเด้อค่ะ Yes no โอเค ได้อยู่ค่ะ เอ้า พ่อคิดว่าเลี้ยวซอยนี้ คิดว่าเลี้ยวซอยนี้ค่ะทุกคน ไปค่ะ ถ้าผิดก็ออกใหม่ <laughs> คิดว่านะคะทุกคน แถวนี้รวยนะทุกคน ดูบ้านค่ะแต่ละหลัง แต่ส่วนมากก็เป็น บ้านท่านทูต สถานทูตนะคะทุกคน แต่คนงานทำงานก่อสร้างที่นี่นะคะทุกคนส่วนมากจะเป็นคน ไม่ใช่คนเดนมาร์กค่ะ เป็นโปแลนด์โพลักพวกเนี้ยนะคะ ฮุส ฮุสแลนด์ใช่ไหมคะ ที่เขาเรียกกัน อันโน้นโบสถ์หรือเปล่า มาก็ไม่ได้ค่อยสังเกตค่ะทุกคน ก็จะ ไม่ไกลเพิ่งจะ7 นาทีเอง นี่ข้ามถนนค่ะทุกคน ต้องข้ามถนน บ้านหลังนี้เหมือนทำใหม่เลย ใช่ไหม ไม่ไกลค่ะ โอ้ย คิดว่ามาถูกใกล้แล้วนี่ คิดว่าอยู่ข้างหน้านี่แหละ บ้านเขาสวยเนาะ หลังใหญ่ๆ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะซื้อบ้าง นี่คิดว่ากำแพงนี้ จะใช่ไหม นู่นไหนธงไทยนู่นไหนทุกคน โอ้ยดีใจ <laughs> ดูค่ะให้ดูดอกไม้ก่อนถึง อันนี้สวนบ้านคนอื่นนะคะทุกคน สวนบ้านหลังนี้ค่ะ นั่นไงมาถูกทุกคน เห็นไหม ตั้งกี่ปีอะ คิดว่า 6-7 ปีแล้วนะ ที่ไม่ได้มาสถานทูต โอ้ยถูกค่ะถูก บอกแล้วว่าตรงโน้นเป็นบ้านท่านทูต เป็นที่พัก โอ้ยบ้านท่านทูตใหญ่สวยมาก มาเอาแบบฟอร์มนะคะทุกคน เอาแบบฟอร์มมอบอำนาจ จะไปซื้อสนามบิน <laughs> โอ้ยว่าซานเข้าประตูไหนเอ่ย อ๋อ นี่เขาให้ไปข้างโน้นนะคะ ออฟฟิศ เมื่อก่อนไม่ใหญ่อย่างนี้นะคะทุกคน เมื่อก่อนเป็นหลังเล็กๆ ตอนนี้เขาต่อเติมนี้ค่ะทุกคน ประเทศไทยรวมนะคะ โอ้ยดีใจ นี่เห็นไหม บอกว่าเดิน 15-20 นาทีไม่ถึงด้วย ตอนนี้เดิน 10 นาทีพอดีนะคะ ตอนนี้เดินมาจากสถานีรถไฟนะคะทุกคน <sighs> ตรงนี้ใช่ไหม นี่ประตูเล็ก หาย นี่ ถึงแล้ว เอ้า Hvordan skal man folk her? Eller hvad? <laughs> Jeg spørger dig. Oh, okay.
No speak Thai.
Right. Okay.
You to consular, yeah?
Yeah.
With you.
Let.
My appointment is at 12. Okay, please.
Okay. Thank you so much.
Thank you.
<laughs> เปิดประตูไม่เป็นนะคะทุกคน นี่มานะคะ <laughs> มีการหัวเราะด้วย เก่งนะจำได้ จริงๆ เก่งค่ะจำได้จำได้จำได้
Please.
โอเค thank you. Værsgo, damer first, lady first, lady first.
Please, please. I'm not lady. <laughs>
<laughs> Thank you. ขอบคุณค่ะ
Okay.
ไม่ใช้เสียงนะคะทุกคน
Come, come, please.
สวัสดีค่ะพี่ จะมาขอแบบฟอร์มมอบอำนาจค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
เรื่องเล่มรถค่ะ
เล่มรถทำอะไรอะคะ
เพราะว่าเล่มรถหายของลูก รถลูกหาย ตอนนี้ก็จะเอาใบมอบอำนาจลงไปทำเพราะว่าลูกไม่ได้ไปค่ะ
คือรถเป็นของคุณพี่เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะของลูกค่ะ ตกลงว่า ไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องให้ลูกมา ต้องให้ลูกมา มาเซ็นที่นี่ มาเขียนที่นี่นะคะ ก็ เดี๋ยวจะโทรให้ลูกมา โอ้ยน้องนะจ๊ะ พี่กรณ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าดา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เออยากเนาะ มันไม่ง่ายเหมือนเราคิดเลย เอายังไงดีคุณสีบานขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ โอ้ยแอดก็จะขอลงนะคะ เดี๋ยวโทรหาลูก ไม่รู้ว่าลูกเลิกงานหรือยัง ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณทีมช่างนะคะ ขอบคุณคุณศรีบานน้องนะจ๊ะ ใครมาต่อใครมาไม่รู้ทีแรก <laughs> จำไม่ได้แล้ว ตอนนี้คุยเรื่องหนังสือเรื่องใบ เซ็นมอบอำนาจ ปวดหัวตึ๊บเลยค่ะทุกคน รู้สึกเซ็งหน่อยๆนะคะตอนนี้ <laughs> ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ร้องไห้ก่อน ร้องไห้ก่อนค่อยลง ร้องทำไม จะร้องทำไม ไม่ร้องนะคะ ทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> แอดนันขอลงก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ